เออ
เออ
เนี่ย
อันนี้เนี่ย คุณใจคุณใจจะไปไหนฮะ คุณใจโตะนะ คุณใจโตะนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ดูดิ เอ๊ะเอ๊ะ
ปลุกน้องเร็ว
อันนี้เลยครับ
ปลุกน้องเร็ว แล้วหลังก็เอาเชือกมัดไป
ค่ะไอวาไออัญญา ไปอ่านหนังกันลุกขึ้นมา โอ้ยังไม่อยากตื่นยังไม่อยากตื่น โอ้ดูโอ้บอกน้องนี่ตื่นได้แล้วค่ะ
ขนม เราไม่ได้กินขนม
เออ
ไม่จะไม่ไม่อยากกินขนม
โอ้
ได้ไหม
เก็บก่อนดิลูก
โอเค
ช่วยพิธีเก็บก่อน
เฮ้ย
อืม
ไม่ต้องเรียน
ต้องเรียงสวยๆลูก พิธีสอนน้อง
พี่สองหน่วงพี่เราพี่ทำให้
ทำยังไงลูก
เราพี่ทำ
บอกน้องด้วยบอกน้องให้เลี้ยงยังไง ไหนขอปนุษดูหน่อย ไหนขอดูที่เลี้ยงยังไงลูก ว้าว ใกล้หมดยัง
ไม่หมด
เอาสีอะไรแล้วลูก
ยังไม่หมด
ฮะ
ก็เดี๋ยวนี้
สีอะไรคะ น้องพี่